เอาละครับลัคนาราศีแรกครับได้แก่ชาวลัคนาราศีเมษครับเราใช้ไพ่พระราหูเหมือนเดิมครับเรื่องแรกครับคือเรื่องการงานครับขอให้ออกมาตามความเป็นจริงทุกประการครับเรื่องงานครับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับงานจะเกิดความโลดโผนตื่นเต้นท้าทายมีความสุขได้เดินทางการงานของท่านกำลังจะไปได้สวยครับนี่ฮะไพ่ของท่านครับถือว่าดีครับงานดีการลงทุนดีมีความสุขความสำเร็จความสมหวังครับเรื่องของการเงินครับถ้าหากท่านทำเรื่องของกู้ยืมธนาคารจะได้รับข่าวดีครับแต่ให้ระมัดระวังคนใกล้ตัวมาเอาเปรียบเรื่องของการเงินนะครับระวังถูกหยิบยืมยืมเงินเซ็นประกันค้ำประกันต้องระมัดระวังครับความรักครับได้โภคทรัพย์ครับมีความสุขมีความสำเร็จสุขสมหวังดีครับนี่ครับนี่ความรักดีครับคนโสดได้คนได้เจอผู้สายเปย์ได้เจอคนดีคนมีคู่ความรักดีขึ้นครับและใครที่แต่งงานกันครับมีเกณฑ์ครับที่จะย้ายบ้านไปด้วยกันนะครับเรื่องของสุขภาพครับก็อยู่ในทิศทางที่ดีครับใครเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายก็จะดีวันดีคืนครับเรื่องสุขภาพในเดือนพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีเมษไม่น่ากลัวครับเรื่องของโชคลาภครับลองเสี่ยงโชคจากการขอพรพระศิวะและลองดูในเรื่องของเลขทะเบียนรถนะครับโดยรวมแล้วครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับเรื่องที่น่าระวังก็คือเรื่องของการถูกหยิบยืมยืมเงินถูกโกงเงินนั่นเองครับนอกนั้นชาวลัคนาราศีเมษดวงชะตาดีครับเลขนำโชคได้แก่หมายเลข5หมายเลข7หมายเลข8หมายเลข9หมายเลข0ครับนี่คือเลขนำโชคนะครับเสริมดวงครับไปทำบุญปล่อยปลาจะเสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีเมษดวงชะตาราศีดีและมีความสุขครับดวงสั้นๆง่ายๆ2นาทีครับแต่ละราศีนะจ๊ะใครเกิดราศีนี้คอมเมนต์บอกด้วยดูแล้วใช่เลยเอาละครับมาถึงชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับพฤษภครับการงานครับต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนครับจะประสบผลแห่งความสำเร็จครับโอกาสกำลังมาเราต้องเดินหาโอกาสบ้างนะครับการงานจะประสบผลแห่งความสำเร็จครับมุ่งมั่นตั้งใจและเป็นดวงที่จะได้เรียนรู้พัฒนาต่อยอดการเรียนดีมากๆเข้าหาผู้ใหญ่จะเป็นข่าวดีครับเรื่องของการเงินครับนี่ครับเห็นไหมไพ่ใบนี้คือกระดุมพระครับเห็นไหมครับการเงินดี happy มีความสุขความสำเร็จสมหวังนะครับการเงินไปได้สวยในสัปดาห์นี้ครับเรื่องความรักครับคนโสดจะได้เจอคนต่างแดนครับคนมีคู่ความรักก็จะหวานชื่นลื่นรมมากขึ้นนะครับโอ้ไพ่ดีครับแต่งานเนี่ยถ้าเป็นงานออนไลน์การค้าการขายเนี่ยยังเงียบๆอยู่นะครับสุขภาพครับมีโอกาสไปพบคุณหมอมีความเครียดเรื่องกรดไหลย้อนโรคกระเพาะเป็นโรคที่น่ารำคาญใจนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะราศีพฤษภเรื่องของโชคลาภครับไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าถ้าท่านซื้อลอตเตอรี่ฝากแฟนซื้อฝากคู่รักจะมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ครับไพ่ใบนี้ค่อนข้างดีครับแล้วก็ท่านจะได้รับรางวัลความสำเร็จมีคนเอาของรางวัลมาให้โชคค่อนข้างดีนะครับโดยรวมแล้วครับชาวลัคนา ราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับดวงชะตาของท่านนั้นโดดเด่นและก็ไปได้สวยครับไม่น่ากังวลอย่างที่คิดครับใครที่เกิดราศีพฤษภครับขอให้เร่งมือพัฒนาตัวเองแล้วก็มองหาโอกาสใหม่ๆด้วยนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านกำลังจะประสบความสำเร็จครับเลขนำโชคคือหมายเลข2หมายเลข7หมายเลข5หมายเลข9หมายเลข0หมายเลข4ครับทำบุญด้วยการถวายหลอดไฟเทียนจำนำพรรษาจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและมีความสุขมากขึ้นครับและนี่คือดวงของพฤษภครับต้องบอกว่าดูแล้วใช่เลยเอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงลัคนาราศีที่3ครับคือชาวลัคนาราศีเมถุนครับเรื่องการงานครับยังคงบริหารจัดการได้ดีครับธุรกิจยังไปได้สวยครับมีเรื่องให้ต้องแก้ไขปัญหาแต่ท่านจะใช้สติปัญญาประสบการณ์ครับในการจัดการแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยดีครับหน้าที่ที่รับมอบหมายไปได้สวยครับงานเป็นทีมงานในองค์กรไปได้ดีครับบริหารจัดการได้ครับเรื่องของการเงินครับรายได้เข้ามาเยอะแยะฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมากๆครับถึงแม้ว่าจะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆครับคนที่ทำธุรกิจเสริมอันนี้ต้องบอกว่าดีงามจริงๆครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับรายรับมาหลายทางครับเมถุนเรื่องความรักครับคนโสดก็อาจจะยังโสดต่อไปนะครับแต่อาจจะมีคู่จากการเล่นออนไลน์นะครับแอปมีคู่ทั้งหลายลองดูแล้วกันนะฮะผมไม่ใช่สายนั้นไม่รู้เลยฮะแต่ถ้าเกิดใครที่มาเวนี้ก็ใส่ไปครับส่วนคนมีคู่ครับความรักก็ดูแลกันดีขึ้นครับหวานชื่นรื่นรมหากท่านมีปัญหาในเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่หาทางออกร่วมกันได้นะครับเรื่องของสุขภาพครับค่อนข้างที่จะดีครับและไพ่ใบนี้คือไพ่พันธุครับบ่งบอกว่าท่านเนี่ยจะมีเกณฑ์ของการซ่อมแซมต่อเติมเปลี่ยนแปลงหรือซื้อบ้านใหม่ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีเมถุนด้วยครับท่านมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่เปลี่ยนแปลงที่อยู่ได้แต่งบ้านได้รีโนเวทบ้านนะครับและบ้านเลขที่จะให้โชคด้วยนะครับบ้านเลขที่จะให้โชคครับเลขนำโชคคือหมายเลข49872ครับ498725ครับทำบุญด้วยการซื้อที่ดินถวายวัดร่วมบริจาคสัก100 200จะเป็นอานิสงส์ครับเลขนำโชค42875ครับ42875ครับดวงของท่านกำลังดีและมีความสุขครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุน happy ดวงดีสุขสมหวังเจริญรุ่งเรืองดูแล้วใช่เลยครับ